เจ้าหญิงวุ่นวาย ยุนอึนเฮ อัปเดตชีวิตเผยฝันอยากมีลูกตั้งแต่วัยรุ่น ยุนอึนเฮปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการสุดฮอต The Return of Superman โดยเธอเดินทางไปยังบ้านของนักร้องหนุ่ม คังแกรีและลูกชายฮาโอนะครับ พร้อมกับคุกกี้แฮนด์เมดในเทศกาลคริสต์มาส ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่อึนเฮเนี่ยได้มาเจอกับฮาโอ แต่ทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นในรายการนะครับ แกรี่ก็ถามอึนเฮว่าทำไมเธอถึงดูแลเด็กได้ดีมาก นักแสดงสาวเนี่ยก็บอกว่าคนรอบตัวของเธอนั้นทั้งเพื่อนและครอบครัวนั้นเนี่ยมีลูกกันหมดแล้วนะพูดง่ายๆว่ามีครอบครัวกันหมดแล้ว ซึ่งแกรี่ก็บอกว่าเขาหวังว่าเธอจะได้พบกับชายที่ดีและเริ่มสร้างครอบครัวของตัวเอง เจ้าหญิงวุ่นวายของเราเนี่ยก็เผยต่อว่านะ สมัยก่อนเนี่ยเธออยากจะแต่งงานเร็วๆ แต่เมื่อเริ่มทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเนี่ย ฉันอยากจะจับมือกับแฟนในเวลาที่เดินเล่นข้างนอกและอยากจะเป็นคุณแม่ที่วัยรุ่นสำหรับลูกๆของฉัน แต่เมื่อเวลาช่วงนั้นเนี่ยผ่านไปฉันเริ่มคิดว่าฉันต้องทำงานหนักขึ้นและสร้างรากฐานให้กับตัวเองก่อนนั่นเองนะก็นี่ก็เป็นคำตอบของนางเอกสาวนะครับแต่ชีวิตของเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นการที่เธอต้องทำงานตั้งแต่วัยรุ่นนั่นเองนะจนไม่มีเวลาที่จะหาคู่ครองหรือว่าชายในฝันนั่นเอง ตอนนี้เธอก็ยังโสดอยู่นั่นเองนะ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของเจ้าหญิงวุ่นวายของเรานะ Coffee Prince มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน